มามาพี่น้องมากินบักทุเรียน บ่ได้พาเออบ่ได้พาจักเทื่อ เคยพาจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ทุเรียนนำกัน โอ้เจ็บ พาแนวใดล่ะ พาไปจังไดล่ะพี่น้อง ใส่มือไปได้ เออ พาแนวใดวะ สิบ่เละวะ สิบ่เละบ่พี่น้อง นี่กินบ่นี่ โอ้ กินยากกว่านี้สิกินอยู่วะ โอ้ เพราะนั้นว่าสิขายบักทุเรียน โอ้ พากันจังไดวะ กินยากแท้ กินยากเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ ได้แล้วหนึ่งผู้เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่ง ที่พาแล้วครับ ปึ๊บ ไม่ได้ขายเด้อขายบ่ได้ครับ มันจะขายบักทุเรียนบ่เด้ ที่ขายได้จังได๋พวกปอกก็บ่เป็น ได้จากผู้เนาะหน่วย บ่ค่อยกินเด้พี่น้อง <coughs> โอ้มันนี่เลย เออ เอออันนี้เละแล้ว เละแล้ว โอ้กินยากเลย อืม จับแห้งกะ ปากมือ เออ สี่ห้าภู ทุเรียน เอ๊ะ เห็นเขาเจ้าขายตลาดนะครับ มันคือปอกง่ายตายแท้ โอ้นี่ก็มีภูเว้ย นี่ก็มีภูไหม มีภูไหม มึง ไหม เรียบร้อยพี่น้อง บ่มักปานใดดอกแต่กี้มักมักเด้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมัก อืม เนาะ มันได้หน่อยๆละ ว่ามันแนวมัก บ่แม่นแนวมักพี่น้อง